สนุกในการเปิดดูพอร์ตของคนที่เราสนใจนะครับ มีใครเขาเคลื่อนไหวพอร์ตยังไงบ้าง แน่นอนก็จะมีคำถามว่า เอ๊ะ เราไปดูพอร์ตของคนอื่นได้เหรอคำตอบคือได้ครับ ถ้าผู้ถือหุ้นเหล่านั้นเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ถือหุ้นติด top 10 ของหุ้นนั้นๆ บนหน้าโปรไฟล์เนี่ยสามารถที่จะกด follow ได้นะครับ ถ้ามีการซื้อขายเกิดขึ้น แล้วมีการรายงานต่อกลตหรือตลาดหลักทรัพย์ ก็จะมี alert เข้ามาที่แพลตฟอร์ม SCBS Smart Advisor เสมือนหนึ่งว่าเราสามารถติดตามพอร์ตอยู่ตลอดเวลาได้ ถามว่าข้อมูลเหล่านี้เราช่วยการตัดสินใจยังไงได้บ้าง จริงๆแล้วสำคัญมากซะยิ่งกว่าเทคนิคหรือ Fundamental ด้วยซ้ำไป สวัสดีครับ ผม Max จาก Stock Radar นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับฟังก์ชันหนึ่งของ SCBS Smart Advisor ที่รับรองได้ว่าทุกๆท่านน่าจะสนุกในการเปิดดูพอร์ตของคนที่เราสนใจนะครับ มีใครเขาเคลื่อนไหวพอร์ตยังไงบ้าง ก็อยากจะพามารู้จักกับฟังก์ชันที่ชื่อว่า Top Shareholder นะครับ Top Shareholder ก็คือฟังก์ชันที่สามารถที่จะติดตามพอร์ตของผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สามารถที่จะดูพอร์ตของเขาว่าเขาถืออะไรบ้าง แล้วก็ที่สำคัญคือมีการ Follow เกิดขึ้นได้ ก็เสมือนหนึ่งกับว่าผู้ถือหุ้นรายใหญ่โทรมาบอกเลยว่าเขาซื้อหรือขายแล้วหรือยัง เริ่มต้นเลยเรากดไปที่มุมซ้ายบนนะครับ กดที่คำว่าเมนู แล้วก็เลือกคำว่า Top Shareholder นะครับ พอเข้ามาหน้าแรกเนี่ย Top Shareholder ก็จะเห็นเลยว่ามีผู้ถือหุ้นรายใหญ่ในประเทศเราเนี่ยมีพอร์ตมูลค่าเท่าไหร่บ้าง ก็ฝันไว้ว่าสักวันหนึ่งเราจะมีชื่อติดพอร์ตแบบนี้บ้างนะครับ
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
ดูพอร์ตของแต่ละท่านแล้วก็อาจจะน่าตื่นเต้นว่าหลายคนก็หลักหมื่นหลักแสนล้านกันทั้งนั้นเลย ทีนี้ถ้าอยากดูพอร์ตของแต่ละท่านเนี่ยสามารถกดชื่อเข้าไปดูได้ ถือโอกาสเข้าไปดูพอร์ตของคุณนิติโอสถานุเคราะห์นะครับ ก็กดตามได้เลยนะครับผมสำหรับการเข้าไปดูพอร์ตเนี่ยกดที่ชื่อก็จะเห็นหน้าจอที่จะเรียกว่ามีรูปภาพประกอบด้วย แน่นอนก็จะมีคำถามว่าเอ๊ะเราไปดูพอร์ตของคนอื่นได้เหรอคำตอบคือได้ครับ ถ้าผู้ถือหุ้นเหล่านั้นเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ถือหุ้นติด top 10 ของหุ้นนั้นๆสำหรับเคสของคุณนิติโอสถานุเคราะห์นะครับ พอกดเข้ามาปุ๊บเราก็จะเห็นว่ามีการถือหุ้นโอสถสภา หุ้นมิ้นท์แล้วก็หุ้นโฮมโปรนะครับ แต่ถ้าอยากเห็นลึกไปกว่านั้น กดที่สต็อกได้ ก็จะมีเห็นว่ามี CPN มี WHA มี Centel มี BKI นะครับ ซึ่งก็จะรู้เลยว่าหุ้นแต่ละตัวเนี่ยปิดสมุดณวันที่เท่าไหร่ที่มีรายชื่อของผู้ถือหุ้นรายใหญ่อยู่ แล้วก็ดูได้ว่ามีมูลค่าการถือหุ้นอยู่เท่าไหร่ มีจำนวนกี่หุ้นนะครับ ซึ่งบนหน้าโปรไฟล์เนี่ยสามารถที่จะกด follow ได้นะครับ ถ้ามีการซื้อขายเกิดขึ้น แล้วมีการรายงานต่อกลตหรือตลาดหลักทรัพย์ ก็จะมี alert เข้ามาที่แพลตฟอร์ม SCBS Smart Advisor เสมือนหนึ่งว่าเราสามารถติดตามพอร์ตอยู่ตลอดเวลาได้ ถามว่าข้อมูลเหล่านี้เราช่วยการตัดสินใจยังไงได้บ้าง จริงๆแล้วสำคัญมากซะยิ่งกว่าเทคนิคหรือ Fundamental ด้วยซ้ำไป เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็ดูได้ว่าการมองขึ้นมองลงของผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ การกดเข้าไปดูข้อมูลตรงนี้เนี่ยสามารถกดที่ Net Worth นะครับ ล่าสุดเนี่ย พอร์ตของคุณนิติเนี่ยมีมูลค่าถึง 55,000 ล้านบาท กดดูแกนเวลาเหมือนกับที่เราเคยกดดูแกนเวลาของหุ้นอื่นๆเนี่ย ย้อนหลังกลับไปเนี่ย5ปีที่ผ่านมาคุณนิติพอร์ตเพิ่มขึ้นจาก 10,000 ล้าน เป็นเกือบ 60,000 ล้าน ถ้าเราสามารถเรียนรู้จากการเคลื่อนไหวของพอร์ตผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ไม่ใช่แค่ชื่อรายบุคคล นามสกุล สถาบันต่างๆ แต่จริงๆแล้วเราสามารถดู Top Gainer Loser ตามประเภทบุคคล ตามประเภทสถาบันได้หมดเลย แล้วก็ที่สำคัญคือสามารถไปดูใน Major Shareholder ของหุ้นแต่ละตัว แล้วก็เชื่อมกันกับ Top Shareholder ได้อีกนะครับ ซึ่ง Major Shareholder เนี่ยสามารถที่จะกดดูการเปลี่ยนแปลงเหมือน Billboard Top Chart นะครับ ที่ข้อดีต่างๆที่สำคัญของ Major Shareholder ก็คือสามารถที่จะดูย้อนหลังเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้าปีสมุดครั้งก่อนหน้า แล้วก็ดูได้ว่าใครเพิ่มขึ้นหรือลดลงยังไงได้บ้าง ทั้งอันดับแล้วก็ทั้งเปอร์เซ็นต์ที่ถือ ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นฟีเจอร์เฉพาะที่ทางทีมงานเราเนี่ยสามารถที่จะ track ย้อนหลังได้จนถึงเปิด IPO มาเลย อย่างบางตัวที่เปิดมานานๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามีการเคลื่อนไหวของการถือหุ้นยังไงบ้าง มีข้อมูลที่ช่วยให้การลงทุนเนี่ยสะดวกแล้วก็สำเร็จมากยิ่งขึ้น
Okay.
เพราะว่าทุกการเคลื่อนไหวของตลาดทุนตลาดหุ้น SCBS Smart Advisor จะใช้เรดาร์ตรวจจับแล้วก็เอามาตรวจสอบได้ดียิ่งขึ้น